ได้หมดใส่เซตอะไรก็ไปได้หมดขอแค่อย่าถือแต่มีดแล้วก็ ตอนนี้น่าจะ ตาสุดท้าย30แล้ว30
บอกว่า
ก็ง่วงแล้วล่ะ
เสียสักอัน
อืม ไหน เสียดายเอาเซ็ตบัตรทองแต่ทองเสียดายว่ะ มีแล่นเหรอพาผมเสียดายบัตรทอง อืม
ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยสนใจนะกดเล่นหมดอะไรก็ช่าง
อืม อืม วันนั้นน่ะ
ทีแรกเลย
เสียดายว่ามันเออเสียดายนะ ผมมีผมก็ใช้หมดนะพอได้มาก็ไม่อยากใช้แล้วทีนี้
มันเป็นบัตรที่หายาก
อืม
มันเป็นบัตรที่หา
ได้ยินแกว่าอย่างนี้เนี่ย บัตรที่หายาก เลยไม่กล้ามาเล่น
ไม่แล้วมันสะสมได้แค่5 ใบเอง5 ใบมันก็เต็มแล้ว
เดี๋ยวผมไปขวาก่อน
ขวามาเปล่า
อุ้ยปืนลั่นอีกใครวะ
เฮ้ย
ไอ้ปืนลั่น ไม่ต้องอันนั้นแล้วรอตั้งรับอย่างเดียวเลยทีนี้ อย่าเพิ่งดันเข้าไปเยอะเด้อ
โอ๊ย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 
บอกแล้ว
เฮ้ย
อย่าดันเข้าไปเยอะมันมีตัว
มาเหรอ
มา
ดัก
วิก
มามา
อยู่มันได้ยินเสียงปืนมันดักนะ
ตายเหรอ
ฝั่งกำแพง ฝั่งกำแพงกำแพง
ที่ดักประตู เก็บเสียงเหรอสไนด์ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ชนายเป็นปืนกล มันยิงผมรัวเลยเมื่อกี้ปืนมันน่าจะ กระสุนน่าจะไม่ ขึ้นเท่าไหร่อะน่าจะบานอ่ะ
ตายตายหนึ่ง ผมเปลี่ยนจุดนะ ไอตัวยิงบิ๊กตายแล้ว มันอยู่ตรงปาก ไออันนั้นพอดีเลย ตรงทางเข้าพอดีอ่ะ ถ้าขึ้นไปบนตึกได้ก็เห็นตำแหน่งมัน
หน้าทางเข้าตึกหน้าทางเข้าตึกตัวนึง เจ็บหนัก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 ครับเจ็บหนัก
โอเคเห็นแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
แท็กเตอร์เห็นไหม ยัง วิ่งออกมาแล้วซ้ายมือ ลงมาขวาแล้ว บัดยิงแม่งเอ้ย ไปทำมันอ้อมขวานะ มาแล้วมาแล้วอุ้ยข้างล่างไปข้างล่างแล้ว
ขวาไหนขวาไหน ขวาทางไอ้ตึกใหญ่ใช่ไหม
มานี่แล้วมานี่แล้วคุณเจ เจมานี่แล้วใช่มานี่แล้วมานี่แล้วมาข้างล่างแล้ว โอ้ยวิ่งอย่างเร็วอ่ะลิงเหมือนลิงไง
อ๋ออ๋อ
นู่นตามเสียงปืนเลย
ไอ ไอ้บิ๊กบิ๊กดันเข้าไปหน่อยดันเข้าไปหน่อย
ไปแล้วนะไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวผมโค้งให้ฝั่งขวา ขวาสุดผมโค้งให้อยู่ ถ้าผมตายค่อยเปลี่ยนตำแหน่ง
มีเซตอยู่นะผมว่ายิงไม่เข้าเลย
ตัวที่ตายเป็นหมวกทองแดงหมวกหนู
มันปลาตันเช็คบอกว่า
บอทตัวอยู่ไอ้
นี่อยู่หน้าผมเลยเนี่ย
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ข้างบน
บอทตัวอยู่หออย่าเพิ่งยิงมันนะ ไอ้ตัวอยู่ไอ้สะพานเชื่อมอะ
ไม่ยิงมันแต่มันอาจจะยิงผมเนี่ย
เฮ้ยอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายอ้อมมานี่เนาะ ยิงเพื่อนเรียบร้อยว่าแล้ว
อ้าว
อยู่ในโรงสีอยู่ในโรงสี
ใช่ใช่ใช่อ้อมบอกแล้วมันอ้อมมานู่น
บิ๊กบิ๊กบีบเข้าไปหา
เจดักหลังเลยคนนี้
เออผมดักตรงนี้
มันอ้อมมาฝั่งนู้นนะอ้อมมาแล้วนะ ฝั่งนู้นเลย
มันจะโดดลงตรงที่คาร์บอนอ่ะ
โอ้เรียบร้อยโอ้โหยิงหัวผมนัดเดียวมันเก่งว่ะ ดีเจนเว้ย ใช่บิ๊กมันเก่งนะเว้ยบอกให้ รู้จุดเราเลย
ตาย
ตายไหม
เชื่อเอ้ย
สวยสวยสวย ดีเจนนั่นน่ะ
ผมนึกว่ามันจะออกมาทางนี้เห็นรอยเท้าผมก็เลยไม่ได้ครบ มันไปได้เหรอทางนั้นอ่ะมันขึ้นมาได้เหรอบิ๊ก
ขึ้นได้มันต้องกระโดดขึ้นตรงไอ้รถ
ยังว่ามัน ใช่มันมาได้
เออ
เนี่ยมัน
มันมาตอนแรกผมคิดว่ามันมาไม่ได้นะ
กระโดด
เออตอนแรกผมก็คิดว่ามันมาไม่ได้นะผมก็เลยไม่ได้โคบฝั่งนู้นไงผมนึกว่ามันจะอ้อมหินมา
มันจะกระโดดขึ้นตรงเนี้ย
เหลืออีกตัวหนึ่งบิ๊ก
มันปีนขึ้นมายิงหัวผมเลย
บิ๊ก ช่วยก่อน
โถหลีกมาปลดด้วยแม่งใหญ่
มาแล้ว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  อยู่หน้าบิ๊กอ่ะ บอทเหรอ
บอดบอด
โอ้ยเวรแล้ว
ยากินบ้างดิกินยาดิยาแก้ปวด แม็กสำรองกระสุน BP นะ แม็กนั้นกระสุน AP
คุณเจ airdrop แดงน่าจะตกใกล้เราระวังด้วยเราต้องเคลียร์แล้วก็ออกเลย
ใส่ปืนอะไรปืนเดียวกับผมเปล่าโอ้ปืนบัญชี
ไอ้ปืนก
ใส่บัญชี
ลเบา
ปืนสายขาวอะ
เกาะผมไม่เอาไปนะมันเหลือ47เองอะ ถ้าซ่อมน่าจะหมด
ไม่ต้องเอาครับไม่ต้องเอาเกาะเอากระสุน
เออ ผม เอากระสุนกับสายโยงเออ
เอากระสุนกับหลีกอันนั้นก็พอแล้ว ใช่ครับ
เซตเพื่อนก็ไม่ต้องเอาไปนะมั้งเพราะว่ามันน่าจะเซตตาม
เซตบัตรเซตเพื่อนนะ
อืม มันไปดูไอ้เดี๋ยวก่อน ไอ้ตัวนี้มันถือปืนอะไรวะ ยิงแรงนั่น
ปืนในบิ๊กถ้าโดนชาร์จเนี่ยเรียบร้อยเลยนะนี่
โอ้มันถือ H4 ไอ้ตัวเนี้ยบิ๊ก
<laughs>
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ถือ
ฮะ
H4 อ่ะ
H4 เลยเหรอ
เออ
เฮดโบเลยเหรอวุ้ยเกาะห้า
ใช่
เซตห้าเลยเหรอ
เออ ไม่น่ามันยิงผมแรกแรก เดี๋ยวผมเอาเกาะเอง
ปืนอะไรวะ H4
คนไทยด้วยคนไทย เอาเลยก่อนนะ เดี๋ยวขอ magazine เลยนะ อุ้ยแม็กดำแม็กดำขอแม็กดำเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วแม็ก30ผมหายอ่ะ
อ๋อแม็ก30 AR ใช่เหรอไม่ใช่
ของผมวะ
เอาเหรอแม็กไลน์เนี่ยนะ
ใช่แม็ก30ของผม
ดูรีเพย์
ใช่
อาเซียละ <laughs> ไป
<laughs>
เอาแม็ก นี่นี่เดี๋ยววางอยู่นี่
โอ้ยิงแม่นจริงเลยไหมเล็งปุ๊บเข้าหัวปั๊บเลย
มันใช้ปืนอะไรบิ๊กตัวนั้นน่ะ
ไอ้ปืนสายขาว
บัญชีปืนสายขาวครับ
อ๋อปืนบัญชี เพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงมันเลย ไปไปเถอะ
ไปคุณเจเราต้องไปเคลียร์ไอ้ตัวนั้นแล้วก็ออกเลย ไอ้ dog tag เก็บยัง
เก็บละ มันเก็บของทับบ้างกับมันไม่ต้องเก็บมันอีกแล้วมั้ง ไม่งั้นก็เก็บของเพื่อนไปด้วยเผื่อตาย
นี่มีอะไรตัวนั้นน่ะ หมวกหนูท่อ
เผื่อมีคนตายมันจะได้ออกได้
หมวกหนูท่อเกาะอะไรไม่รู้
ผมนึกว่ามันใส่หมวกห้านะดีใจหมดเลยไม่ใช่นะ
ไม่ครับหนูท่อเลย เลเจน วิ่งกระโดดกระโดดเนี่ยใช่เลย
โอ้โหเซตสาม
มีสายผ้า
มาเก็บไปเล่นดีกว่า
เอาอะไรเก็บ เอาด็อกแท็กไปด้วย เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนตายอยู่ข้างในนะ ใส่กระเป๋าอันนี้มานะ ใส่สายสะพายมาปิ๊กปิ๊กรอยเท้า นี่บอกมันกระโดดขึ้นกระสอบนี่มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
น้องเจเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
โอเคครับผมก็
โอเคครับ
เดี๋ยวออก
ครับ
ของคาร์บอนหมดยัง
หมดแล้วเหลือแค่หลีกกับหมวกเพราะไอ้เกาะกับหมวกผมไม่เอามาเพราะว่ามัน อันนั้นกระเป๋าก็ไม่เอามานะ กระเป๋ามัน 6-7 พันมั้ง
กระเป๋าผมเก็บมาแล้วผมซ้อนกระเป๋ามาผมซ้อนกระเป๋าผมมา
ใช่ไหมเออ เพราะว่าของผมมันเต็ม แล้วก็หนักด้วย อ๋อพับท้ายได้อีกสองช่องเนาะ นี่วัน คือมันก็แต่งดีมาอย่างยิงทำไมไม่ตาย
ก็สุดใจ
กระสุนเอวัน
ทำไมมันยิงไม่ตาย
ตัวนี้น่า
มันยิงไม่โดนผมเลยนะมัน
ตัวนี้นะ ใช่ไหม
โดนแบบถากๆเออ
เอื้อได้ยินแต่เสียงเอื้อนึกว่าบิ๊กไปแล้ว
ตัวผมไม่ได้ มันยิงแบบเหมือนกระสุนมันไม่เกาะกลุ่มกันอ่ะมัน
มันเฉี่ยวใช่ไหม
กระจายออกอ่ะ
เออ
เออ ผมคิดโฟผมว่าถ้าเฮดโฟมันยิงนิ่งจะตาย มันแต่งมายังไงของมัน
แต่งดีอยู่นะ ผมดูอะไรมันอะ แต่มันใส่ลำกล้องสั้นมันอาจจะมีผลตรงกลุ่มกระสุนนี่แหละ แล้วก็กระสุน A1 ด้วย
ระยะ
ใช่ระยะ
ระยะเมื่อกี้ก็ตั้ง
ถึงมันจะโดนแต่มันก็โดน
60 หรือ100 นึงนี่แหละ
เบา คือโดนแล้วมัน damage มันเบา
ใช่กระสุนมันย้อย ถ้าเป็นA1 อยู่ในกระสุนย้อยจัดเลย
อืม
พวกม้าน่าจะยังไม่มีตัวเข้า
ผมว่าไม่เสี่ยงมัน
ลองเช็ค safe เช็ค safe เช็ค
เข้าไปเซฟกัน
เผื่อได้ของดี
เดี๋ยวผมนั่งรอข้างหน้า
ไม่มีอะไร แต่ว่า safe บนอาคารเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นเลย
ข้างในข้างใน เดี๋ยว ด็อกแท็กมันอยู่ในสายอยู่ตกใจหมด
ที่เราไม่ได้เก็บมา
เออนึกว่าไม่ได้เก็บมาเพราะว่าเห็นนั่นเดียวหลังกำแพงหินระวังนะบิ๊กรู้สึกว่ามัน มีตัวเคลื่อนไหวอยู่ป่ะทำไมไม่เห็นรอยเท้าวะ ไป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  มายัง
มาแล้วกดเลย
ไอ้นั่นมันคิดยังไงของมันมันใส่หมวกไอ้หมวกสามแต่ว่าใส่เกราะห้ามา เกราะห้าเต็มไหม
เหลือประมาณ5เกาะน่าจะมือสอง
แต่ว่าคือ มันไม่ได้ยิงเกราะมันเนาะ